สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมนี้เลย กดเข้าเกมไป ก็สำหรับมือถือที่ไม่แรงแนะนำนะ มัน ถ้ามือถือไม่แรงให้กดด้านบนมันจะมีอยู่ กดไปปุ๊บ นี่มันก็จะเปลี่ยนภาพให้ ภาพก็ค่อนข้างสวย อุ้ยแหลก เห็นปะทุกคน ได้กลิ่นถึงความแหลก เดี๋ยวเราจะฆ่าให้ดูเลย เกมนี้คล้ายของจริงมาก นี่ กดให้ค้างแล้วจิกหัวไป ตัวแก จิกหัว ต่อไปเธอ คนสุดท้ายใช่ไหม คนสุดท้ายใช่ไหม ไอ้นี่อยู่คนเดียว ฆ่ามั่วซั่วเลย ฆ่ามั่วซั่วเลย อยากตาย อยากตายก็อย่ามายุ่ง นี่ นี่ ว้าว ต่อไปก็แก นี่ไง แกด้วย หัวเราะแป๊บ ก็ประมาณนี้เลยนะตัวเกม ถามว่าดีบ้างไหม ดีนะ เอ๊ะ แหลก หัวเราะให้เสร็จก่อน สำหรับการอุ้มนะ มันจะมีที่ศพให้เรากด R ค้าง อุ้ม สมมติว่าเราอยากปล่อย เราปล่อยไม่ได้ ปล่อยไม่ได้ให้เรา มันจะมีรูปมีดอยู่ด้านบน กับรูปสี่เหลี่ยมอีกสองช่อง ให้เรากดรูปสี่เหลี่ยมที่มันว่าง มันก็จะปล่อยศพให้แบบนี้ เดี๋ยวเราเอาศพมารวมกัน แก้วตรงนี้สามารถเดินผ่านได้นะคะ เผื่อคนที่ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะรวมศพให้เลย ว่าเราฆ่าไปกี่ศพ เดี๋ยวตัดไปตอนที่รวมศพเสร็จเลยนะ รวมศพเสร็จแล้วก็ประมาณนี้ที่เราฆ่าไปเนาะ นายสองคนบินนะ ประมาณนี้เลย สำหรับใครที่อยากโหลดนะฮะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ สำหรับวันนี้ก็ขอจากลาทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ